ลูกพึก ลูกพึกสวัสดีครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มางานลอยกระทงนะครับ
สวยมากนะคะ
มางานลอยกระทงพระราม7นะครับ วันที่5ถึงวันที่15พฤศจิกาใช่ไหม
ลอยกระทง
โอเค นี่ทางเข้างานนะครับ โอ้โหมีของเยอะแยะมากมายอันนี้ก็จะเป็นโซนของเล่น คนเยอะมากเลยนะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ ครับเดี๋ยวเดินตามลูกพึกไปนะครับเราจะเข้าไปข้างในไปนั่งชิงช้าสวรรค์กัน เย้ โยก อะโยก <laughs> มันใหญ่เลย นี่อะไรอ่ะอันนี้หมึกนะคะ โอ้ ลูกพึกอะโยกหน่อยลูกพึก ลูกพึกโยกก่อน โซนนี้ก็จะเป็นเดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็มี ของกิน มุมนี้กระต่ายเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นก่อนนะคะ ว้าว เรือเหาะนะครับ รถไฟเหาะเรือเหาะ
เล่นไม่ได้หรอก ใช่ ลูกยังตัวเล็กอยู่
ของเล่นเซลล์จากโรงงานเลยนะคะ100 เดียว100 เดียวเลยจ้ะ รถบังคับรูปแบบ120ของเล่น
ของเล่น100นะคะ100 บาท
ของเล่นเซลล์จากโรงงานเลยนะคะ100 เดียว100 เดียวทั้งร้านเลยจ้ะ
ลูกเพื่อคงไม่เอาแล้วมั้งที่บ้านมีเยอะ ตรงนี้เป็นบ้านผีสิง ใครไม่กลัวก็เข้าไปเลยบ้านผีสิง ลูกพึกไม่เอานะครับลูกพึกกลัวนะครับ40 บาท นี่สภาพคนกลัวนะครับ ในที่สุดก็เจอแล้วชิงช้าสวรรค์